พี่เบิ้ม มานี่เร็วๆ นางแตงคลอดลูกแล้ว ช่วยฉันเตรียมผ้าอ้อมให้ลูกของนางแตงวันน้อย นางยุ้ยเป็นพี่สาวของนางแตง ตัวนางแตงนั้นเธอตั้งท้องถูกสามีทิ้งไป ตั้งแต่เธอนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ เพราะเขาไม่ยินดีที่จะรับ และต้องการให้นางแตงมาเป็นเมีย หากย้อนกลับไปในตอนแรก ทำไมถึงปล่อยให้ท้องได้ พี่รับไม่ได้หรอกนะ เราก็แค่สนุกสนุกกันก็แค่นั้น ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ ก่อนหน้าที่พี่จะได้เสียเป็นผัวเมียกับฉัน พี่ไม่เห็นจะพูดว่าแค่สนุกเลย สามีของนางแตง แกล้งโมโหแล้วก็ทิ้งเมียไปทั้งๆที่รู้ว่าท้องอยู่ โดยที่ไม่แยแสแต่อย่างใด หลังจากนั้นนางแตงก็อาศัยอยู่กับพี่สาวที่ชื่อว่านางยุ้ย ตัวนางยุ้ยเองไม่มีลูก แต่เธอมีสามีชื่อว่านายเบิ้ม สองคนผัวเมียนี้เป็นทั้งคนดี เพราะพวกเขาทั้งคู่นั้นไม่มีลูก ยินดีที่จะรับเลี้ยงดูลูกของนางแตงที่ให้กำเนิดมา โดยที่ไม่มีพ่อ สองผัวเมียนี้อาสารับเลี้ยงดูเอาไว้ เพื่อเป็นลูกบุญธรรมของตนเอง ฉันขอบใจมากนะจ๊ะ พี่ยุ้ย พี่เบิ้ม คิดซะว่าเวทนาลูกของฉันเถอะนะ ฉันเองไม่รู้จะตอบแทนพี่ทั้งสองอย่างไร อย่างน้อยขอให้ลูกฉันเกิดมา ให้เขารู้ว่ามีพ่อแม่ที่รักกันดี หากเขาเกิดมารู้ว่าถูกพ่อทิ้งตั้งแต่ฉันท้องอยู่ ลูกของฉันคงจะมีปมแน่ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ แค่เด็กคนเดียวพี่เลี้ยงได้ หลานทั้งคนนะ นางแตงออกไปทำงานที่ต่างเมือง ส่งเสียเงินทองเลี้ยงดูลูกน้อยที่ฝากไว้กับพี่สาว หนูนิด ทำการบ้านเสร็จแล้วมากินข้าวกินปลาไปอาบน้ำนะลูก จ้าแม่ยุ้ย หนูนิดเป็นเด็กดี เธอนั้นได้รับการอบรมสอนสั่งจากนางยุ้ยและนายเบิ้มอย่างดี อีกทั้งยังเรียนเก่ง ไม่ทำให้ทั้งสองผัวเมียผิดหวังเลย ที่รับเจ้าหลานคนนี้มาเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม อย่านะ อย่าเข้ามา อย่าใกล้ฉันฉันกลัวแล้ว เอาอีกแล้วเหรอหนูนิด เป็นอย่างไรบ้างลูก มันมาอีกแล้วจ้าแม่ยุ้ย หนูนิดเธอมีจิตสัมผัสที่หก แต่มันก็มากเกินกว่าจิตสัมผัส นั่นเป็นเพราะว่าเธอเห็นรูปร่างของหญิงคนหนึ่ง ที่แต่งตัวใส่ชุดไทยมีใบหน้าที่สะสวย ราวกับนางฟ้านางสวรรค์ ชอบมาพูดคุยเล่นกับเธอ เธอมักจะเห็นอยู่เป็นประจำ จนหลังๆมา ก็รู้ว่าหญิงคนที่พบนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริง หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยหลานฉันด้วยเถิดเจ้าค่ะ ช่วยรดน้ำมนต์ให้หนูนิดด้วยเถิด หนูนิดชอบเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย ลูกของอีฉันเกิดภาพหลอน อีฉันสงสารลูกนะเจ้าค่ะ นางหนูมานี่มาหาหลวงตาหน่อยสิมามา หลวงตาได้อธิบายให้หนูนิดได้ฟัง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าหนูน้อย เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญและเขาไม่มีทางทำอันตรายกับเจ้าหนูน้อยผู้นี้เป็นอันขาด ให้เจ้านิดนั้นลองพูดคุยกับเขาอย่างเป็นมิตร แล้วเธอจะรู้ว่าเขานั้นมาดี อย่าเข้ามาใกล้หนูนะจ๊ะ หนูจะไม่กลัวคุณแล้ว แต่คุณต้องบอกก่อนว่าคุณเป็นใคร หญิงใส่ชุดไทยยืนยิ้มให้แก่หนูนิด แล้วก็ได้ชี้ไปที่รูปภาพปริศนารูปหนึ่งที่ติดอยู่ตรงฝาผนังบ้าน บ้านที่นางยุ้ยและนายเบิ้มอยู่นั้น เป็นบ้านตั้งแต่โบรำโบราณ ตั้งแต่รุ่นคุณทวดของพวกเขาแล้ว และหญิงที่อยู่ในภาพวาดนั้นก็คือคุณทวด นั่นเอง ท่านคือคุณทวดหรือเจ้าคะ ใช่จ้า หนูนิดไม่ต้องกลัวหรอกนะจ๊ะ ฉันจะเป็นคนปกป้องหนูเอง ตั้งแต่ครั้งนั้นที่หนูนิดรู้ว่าหญิงชุดไทยที่มีรูปร่างสวยงาม หญิงผู้นี้คือคุณทวด ที่สมัยยังสาว เธอจึงไม่เคยกลัวอีกเลย คุณทวดเจ้าขา ตอนนี้นิดโตเป็นสาวแล้ว นิดก็อยากจะแต่งชุดไทยอย่างกับคุณทวดบ้างจัง นิดไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กับแม่ยุ้ยและพ่อเบิ้มได้รับรู้เลย ว่าเธอสามารถพูดคุยและพบเห็นวิญญาณของคุณทวด แล้วสามารถรับรู้เหตุการณ์ได้ หลังจากนั้นคุณทวดก็มักจะมาบอกให้เธอ รู้ก่อนเป็นประจำถึงอนาคตข้างหน้า ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อให้เธอนั้นระวังตัวเอาไว้ หนูนิด หนูนิดลูกตื่นได้แล้ว ทวดมีเรื่องจะบอก คุณทวดได้บอกให้หนูนิดลงไปที่ห้องใต้ดิน โดยที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเลยว่า ด้านล่างของบ้านหลังนี้ได้มีห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นประตูลับที่ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งนางยุ้ยและนายเบิ้ม จริงหรือคะคุณทวด จริงสิจ๊ะ หนูไปเปิดในหีบนั้น แล้วหนูนิด หนูก็จะพบกับชุดไทยของทวด อีกทั้งเหตุการณ์ในนั้น จะมีบางอย่างที่หนูจะต้องรู้ นิดเองจึงเดินไปตามที่คุณทวดได้บอกเธอ แล้วก็ไปเจอกับหีบสมบัติที่อยู่ชั้นใต้ดินของบ้านจริงๆด้วย โอ้โห ชุดไทยสวยจัง นี่ชุดของคุณทวดจริงๆด้วย ที่คุณทวดใส่เลย ใช่จ้ะ รับไว้สิ ทวดให้หนูเอาไว้ใส่ ในวันแต่งงานของหนู หากย้อนกลับไปคุณทวดนั้นได้เสียชีวิตยังไม่ถึงวัยอันควร เธอยังสาวยังสวยอยู่ แต่ในระหว่างขณะนี้ที่นิดกำลังจะออกจากห้องชั้นใต้ดิน เธอก็พบกับประตูปริศนา มีแสงสีทองเปล่งประกายออกมา ทันใดนั้นเอง หญิงสาวจึงเอามือไปจับประตูแล้วเปิดออก หลังจากนั้น ที่นี่ที่ไหนกัน ทำไมมันดูเก่าๆ น่ากลัวอย่างนี้นะ อ้าว นางรำดวน เอ็งมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ คุณท่านเรียกเอ็ง ให้นำเครื่องสำรับขึ้นไปบนเรือนใหญ่ แล้ว นิดยืนอยู่ครู่หนึ่งก็เห็นกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นข้าทาสบริวารมีหน้าตาสะสวย อีกทั้งยังมีใบหน้าที่คุ้นหูคุ้นตายิ่งนัก เธอย้อนเวลากลับไปในยุคสมัยโบราณโบราณ แต่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน และแปลกยิ่งกว่านั้น ไม่มีผู้ใดในยุคนี้สามารถมองเห็นเธอได้เลย นิดเดินตามหญิงสาวคนดังกล่าว ซึ่งเธอมีนามว่าลำดวน เธอนั้นเป็นหญิงเก่ง และเป็นบ่าวข้าทาสบริวารที่อยู่ในเรือนของท่านเจ้าพญาผู้หนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์ ลำดวน มาหาข้าที มีสิ่งใดให้ลำดวนรับใช้หรือเจ้าคะคุณท่าน เอ็งช่วยไปนำเครื่องสมุนไพร มานวดที่หลังให้ข้าที ข้ารู้สึกปวดหลังเหลือเกิน เหนื่อยมาก มันทรมาน ได้เจ้าค่ะคุณท่าน นิดเดินตามลำดวนไปจนพบกับสมุนไพรหลากหลายชนิด ลำดวนหยิบนำเครื่องสมุนไพรมามากมาย แล้วเดินเข้าไปที่หอนอนของท่านเจ้าพญาผู้นั้น ไม่ได้นะเจ้าคะท่าน ท่านเป็นถึงเจ้าพญาทำเช่นนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ นิดพยายามที่จะใช้มือคว้าหญิงสาวลำดวนเพื่อให้หลุดพ้นจากท่านเจ้าพญาคนดังกล่าว ตกเป็นเมียข้าเถอะนะลำดวน ข้าจะดูแลเองให้ดีเลยละ เองจะเป็นเมียเพียงคนเดียวของข้า นิดขอโทษนะคะ คุณลำดวน ที่นิดช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย นิดจึงรีบออกจากที่นั่น เพราะไม่อยากจะเห็นภาพที่ไม่น่ามอง หลังจากนั้นไม่นาน ลำดวนก็ออกมาจากหอนอนของท่านเจ้าพญา พร้อมกับร้องห่มร้องไห้ออกมาอย่างน่าเวทนายิ่งนัก นิดขอโทษอีกครั้งนะคะ ที่นิดไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ น่าสงสารจัง หญิงสาวเห็นลำดวนนั่งร้องไห้เสียใจ บัดนี้เธอได้ตกเป็นเมียของท่านเจ้าพญาผู้นี้ไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าพญาให้นางบ่าวข้าทาสในเรือน มาตามลำดวนขึ้นไปพบ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว คุณลำดวน รีบหนีไปค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน ในระหว่างที่ลำดวนกำลังเก็บเสื้อผ้าแล้วหนีออกจากเรือนท่านเจ้าพญาคนดังกล่าว ถูกบ่าวข้าทาสที่เป็นชาย จับตัวเอาไว้ได้ทัน จะหนีไปไหนนางลำดวน ท่านเจ้าพญาให้เองเข้าพบบัดเดี๋ยวนี้ ลำดวนถูกจับให้ท่านเจ้าพญาคนดังกล่าว โดยมีนิดตามไปดูเธอ เพราะเขาเป็นห่วงเธออย่างมาก แล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรเช่นกัน ถึงเป็นห่วงได้เช่นนี้ จะไปไหนลำดวน ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าเสียหน่อย ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นเมียของข้า แล้วจะจัดพิธีอย่างสมเกียรติให้ยิ่งใหญ่ ที่แท้ท่านเจ้าพญาผู้นี้ เขาเองนั้นก็ไม่มีภรรยาเลยสักคน และหลงรักนางลำดวนมาตั้งแต่แรก และนานมกาเลมาแล้ว เธอไม่เคยยินยอมที่จะตกเป็นเมียของท่านเจ้าพญาเลย เพราะเธอกลัวว่า หากนางบ่าวข้าทาสบริวารผู้อื่นเอาไปนินทาว่ากล่าว ในทางที่เสียเสียหายหาย หลังจากนั้นท่านเจ้าพญาผู้นี้ ก็ได้ตกแต่งงานออกเรือนกับนางบ่าวลำดวนให้เป็นเมียอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี จากนางลำดวนที่เป็นนางบ่าวข้าทาสในเรือน ก็ได้กลายเป็นคุณหญิงลำดวน ผู้เป็นเมียของท่านเจ้าพญาที่คุ้มพญาแห่งนี้ นิดก็คิดว่าคุณหญิงลำดวนจะต้องเป็นเมียสองเมียสามซะอีกนะคะเนี่ย ก็ดีแล้วนี่คะที่ท่านเจ้าพญารักคุณลำดวนมากเลย นิดดีใจด้วยนะคะ ต่อไปนี้คุณลำดวนไม่ต้องไปเป็นนางบ่าวข้าทาสในเรือนของท่านเจ้าพญาอีกแล้ว คุณนี่ช่างมีบุญวาสนาเสียจริง ได้เป็นถึงคุณหญิงเจ้าพญาอีก อีกทั้งเจ้าพญาผู้นี้ก็หน้าตาหล่อเหลาอยู่นะคะ คุณหญิงลำดวน หญิงสาวพูดคนเดียวโดยที่คุณหญิงลำดวนไม่ได้ยินเธอเลย เธอเห็นภาพทุกสิ่งอย่างตลอดเวลาที่เธออยู่ที่นี่ จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป คุณหญิงลำดวนได้มีลูกถึงสี่คน แล้ววันหนึ่งมีงานที่เรือนหลังใหญ่ คุณหญิงลำดวนจึงได้แต่งชุดไทย แต่งองค์ทรงเครื่องประดับที่สวยงาม เพื่อต้อนรับแขกเรือ ชุดนี้มัน บัดนี้นิดรู้แล้วว่า ชุดไทยของคุณหญิงลำดวนใส่นั้น ก็คือชุดของคุณทวดนั่นเอง คุณหญิงก็คือคุณทวด โห เราย้อนยุคกลับมาในสมัยยุคคุณทวดตอนสาวๆเลยหรือนี่ สุดยอด ในที่สุดก็ได้รู้สักที ความเป็นมาของวงตระกูลเราเป็นยังไง เฮ้ย หลังจากที่นิดรู้เหตุการณ์ทั้งหมด ตัวเธอเองนั้นจึงได้ไปนั่งอยู่ที่หอนอนในระหว่างที่คุณหญิงลำดวนกำลังพับผ้าอย่างเรียบร้อย แล้วก็ได้พับชุดไทยใส่กล่องหีบสมบัติที่คุ้นตา หีบนี่มัน ใช่จริงๆด้วย คุณทวด หีบนี้ที่อยู่ใต้ถุนบ้านเรา นิดจึงเดินไปจับหีบสมบัติดังกล่าว แล้วเธอก็รู้สึกว่าตนมีอาการแปลกๆ หลังจากนั้นแสงสีทองก็เปล่งประกายเกิดขึ้น หญิงสาวได้รู้ตัวอีกที เธอนั้นก็ได้กลับมาอยู่ใต้ถุนบ้าน ที่ห้องใต้ดินบ้านปัจจุบันของเธอแล้ว ที่นี่ที่ไหนกันนะเนี่ย อ๋อ บ้านเราไง โห คิดว่าจะไม่ได้กลับมาซะแล้ว แต่ก็ดีแฮะ อย่างน้อยก็ได้รู้ประวัติของคุณทวดเรา อยากรู้มาตั้งนานแล้วว่ารูปนี้เป็นของใครกันแน่ หลังจากนั้นไม่นาน คุณทวดของนิดก็ได้ปรากฏร่างขึ้น เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหม หนูไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวทวดเลย เพราะทวดจะปกป้องหนูเองนะลูกนิด ถ้าหากนิดจะนำเรื่องนี้ไปเขียนเป็นหนังสือ เรื่องของคุณทวด คุณทวดจะอนุญาตไหมคะ แล้วแต่หนูสิจ๊ะ ถ้าหนูคิดว่านำไปเขียนเป็นหนังสือแล้วมันมาช่วยหนูให้มีรายได้ บอกเล่าเหตุการณ์ให้ผู้คนรู้ถึงวิถีชีวิตสมัยก่อน อีกทั้งถ้าหนูนิดสอดแทรกแง่คิดดีๆเข้าไป ย่าเชื่อว่ามันจะดีมากเลยนะลูก นิดจึงตัดสินใจนำเรื่องราวของตนที่ย้อนอดีตกลับไปในยุคของคุณทวดนั้น สิ่งที่เธอพบเห็นมาทั้งหมดมาเขียนลงในหนังสือเอาไว้ เธอเขียนถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งในภาพปริศนาที่อยู่ติดฝาผนังบ้าน เพราะมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้พบกับคุณทวดของเธอ หนังสือของนิดที่เขียนนั้นได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจนทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดัง จนกระทั่งมาวันหนึ่ง เจ้าของโรงพิมพ์ซึ่งมีบุตรชาย บุตรชายของเขานั้นไม่ค่อยพูดจากับใคร ผู้เป็นเจ้าของโรงพิมพ์ต้องการให้ลูกชายเขาได้แต่งงานออกเรือน เพราะก็อายุมากแล้ว เฒ่าแก่อยากจะได้หลานเต็มแก่ ตัวเฒ่าแก่โรงพิมพ์จึงสังเกตเวลานิดมาที่โรงงานพิมพ์ของตน เห็นว่าลูกชายของเขานั้นรู้สึกพูดจามากกว่าทุกครั้ง ทั้งสองเข้ากันได้ดี เฒ่าแก่โรงพิมพ์จึงหมั่นชวนนิดมาที่โรงพิมพ์ของตนเป็นประจำ อีกทั้งยังชวนหญิงสาวมาทานข้าวปลาอาหาร แต่นิดไม่รู้ตัวเลยว่า เฒ่าแก่โรงพิมพ์นั้นหวังอยากจะได้นิดมาเป็นลูกสะใภ้ เพราะเธอไม่เคยมีแฟน หรือแม้กระทั่งหญิงสาวไม่เคยคบหาชายใดมาก่อนเช่นกัน ไว้มากินข้าวอีกนะหนูนิด เจ้าพจน์คงจะรอหนูอยู่ <laughs> นิดกลับแล้วนะคะเท่าแก่ ขอบคุณนะคะเท่าแก่ที่เมตตานิด หญิงสาวกับครอบครัวของนายพจน์เข้ากันได้อย่างดีเป็นปลีเป็นคุย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มที่ไม่กล้าจะแสดงออกให้หญิงสาวรับรู้ ว่าตนนั้นแอบหลงรักหญิงสาวมาตั้งแต่วันแรกเห็น วันหนึ่งเขานั้นได้เห็นนิดเดินกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกค้าที่โรงพิมพ์ของตนเองเช่นกัน มีแฟนแล้วแล้วทำไมยังจะมากินข้าวที่โรงพิมพ์ของเราอีก นายพจน์รู้สึกเศร้าที่นิดนั้นไปสนิทสนมกับลูกค้าโรงพิมพ์ ทั้งคู่ดูเหมือนสนิทสนมกันมาก เขาจึงคิดว่าคงน่าจะเป็นแฟนกันแน่ๆ วันนี้นิดได้มาที่โรงพิมพ์อีกครั้ง เท่าแก่ฝากเธอไปซื้อของให้ชนิดหนึ่ง หญิงสาวจึงนำของดังกล่าวมามอบให้แก่เท่าแก่ที่โรงพิมพ์ มาแล้วเหรอนิด วันนี้ฉันให้คนเตรียมกับข้าวกับปลาเผื่อไว้ มากินด้วยกันสินะมา ลูกมา ขอบคุณนะคะเท่าแก่ หลังจากที่นิดนั้นกินข้าวปลาเสร็จสิ้น เท่าแก่โรงพิมพ์ก็ได้ให้บุตรชายตนเดินออกมาส่งหญิงสาว นิด ขอถามอะไรหน่อยสิ คุณพจน์มีอะไรจะถาม ว่ามาได้เลยค่ะ ชายคนนั้นเป็นแฟนเธอหรือ อ๋อ ไอเบี้ยวน่ะเหรอคะ <laughs> เพื่อนซีนิดเองค่ะ เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ สนิทกันมากเลย เรียกว่าด่ากันได้เลยก็ว่าได้ค่ะคุณพจน์ <laughs> อย่างนั้นหรือ ฉันก็คิดว่าเป็นแฟนกับเธอซะแล้ว คุณพจน์หึงนิดเหรอคะ เปล่า ไม่ได้หึงซะหน่อย ก็แค่ถามดู จริงแน่นะคะ แน่ใจนะว่าไม่ได้หึงนิดนะ หรือว่าจะให้เบี้ยวเป็นแฟนดีนะ ไม่ได้นะ ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงให้เป็นแฟนไม่ได้ ก็ฉันชอบเธอนะสิ หญิงสาวได้ยินที่ชายหนุ่มสารภาพจากปากของเขา ทำให้เธอรู้สึกเขินอาย เพราะในใจของนิดก็รู้สึกชอบคุณพจน์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเช่นกัน นิดขอบคุณนะคะคุณพจน์ นิดก็ชอบคุณมาตั้งนานแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมพูดสักที นิดเป็นผู้หญิงจะให้พูดก่อนก็น่าเกลียด <laughs> เท่าแก่ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ว่าลูกชายของเท่าแก่ชอบนิดเหมือนกันค่ะ <laughs> อะไรกัน พ่อแอบฟังอยู่อย่างนั้นเหรอครับ ก็เออนะสิไอ้ลูกชาย เห็นทีข้าจะได้ล้านก็คราวนี้ละเว้ย <laughs> ฮ่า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  ในที่สุด นิดกับคุณพจน์ก็ได้ลงเอยกัน หญิงสาวนักเขียนฝีมือดีที่มีชื่อเสียงโด่งดัง กับลูกชายเจ้าของโรงพิมพ์ที่ยิ่งใหญ่ ทั้งสองได้ตกลงปลงใจแต่งงานกัน ในวันงานแต่งของหญิงสาว ก็ได้มีแม่ยุ้ยและพ่อเบิ้มมาเป็นฝั่งเจ้าสาว ส่วนฝั่งเจ้าบ่าวก็เป็นเถ้าแก่โรงพิมพ์ แต่แล้วนิดก็สงสัยอะไรบางอย่าง เมื่อเธอเหลือบมองไปเห็นหญิงวัยกลางคน ที่แต่งตัวหน้าตาของเขาคุ้นตา เธอมักจะพบเห็นหญิงคนนี้ มายืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวหน้าบ้านเป็นประจำ คุณน้ามาหาใครหรือคะ เออพอดีนะ เดินผ่านมาแถวนี้นะจ๊ะหนู คงไม่ใช่แค่ผ่านเฉยๆแล้วมั้งคะ ใช่ไหมคะ มีอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ หลังจากนั้นนางยุ้ยก็ได้เดินมา ไม่ใช่แค่ผ่านจริงๆแหละ ใช่ไหมแตง เอ็งทำไมไม่พูดความจริงกับลูกไปสักที มีอะไรกันหรือเปล่าครับ แม่ยุ้ยพ่อเบิ้มนิด ไม่มีอะไรหรอกจ้าพ่อพศ แม่กับพ่อขอคุยกับนิดกับผู้หญิงคนนี้สักครู่นะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ยุ้ย อย่างน้อยคุณพศก็จะได้กลายเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราแล้ว ให้คุณพศรับรู้ด้วยเถิดนะคะ งั้นก็ได้ หญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่ำไห้ทั้งทั้งที่ไม่ได้พูดจาอะไรเลยด้วยซ้ำ คุณน้าร้องไห้ทำไมหรือคะ นิด ฟังแม่นะ หญิงคนที่อยู่ตรงหน้าหนูก็คือ แม่ผู้ให้กำเนิดหนูไงลูก แม่ยุ้ยกับพ่อเบิ้มเป็นเพียงคนที่เลี้ยงเจ้ามาเท่านั้น แตงตั้งหากคือน้องสาวแท้ๆของแม่ แล้วก็เป็นแม่แท้ๆของลูก หญิงสาวไม่ได้ทำหน้าตกใจแต่อย่างใด เพราะนิดก็รู้ตั้งแต่แรก แต่เธอไม่อยากทำให้ความรักของแม่แท้ๆที่เป็นห่วงความรู้สึกเธอ ต้องเสียใจและผิดหวังในสิ่งที่เธอสละไว้ อีกทั้งเธอยังเป็นห่วงความรู้สึกของนางยุ้ยและนายเบิ้ม นิดจึงปล่อยเรื่องราวที่ผู้ใหญ่เขาปิดบังไว้เพื่อไม่อยากให้เธอรู้ หญิงสาวแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่อย่างใด จริงๆแล้ว นิดก็ได้แอบเฝ้ามองดูแม่เช่นกัน แต่เธอก็แค่ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริง วันนี้เธอก็ได้รู้แล้ว จริงๆ นิดก็รู้มาตั้งนานแล้วค่ะ คุณทวดเป็นคนบอกนิดเอง เพราะที่ผ่านมา นิดก็ได้รู้ความจริงหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิต ที่นิดเคยเห็น วิญญาณผู้หญิงใส่ชุดไทย แม่ยุ้ยจำได้ไหมคะ พ่อเบิ้มจำได้ใช่ไหมคะ นิดก็ได้พบเห็นกับคุณทวด นิดจะรู้เหตุการณ์หลายๆอย่างล่วงหน้า แล้วทุกสิ่งอย่างที่นิดรู้ คุณทวดก็เป็นคนบอกนิดเอง แต่แค่นิดไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงไม่เปิดเผยตัวตน วันนี้นิดก็ได้รู้แล้ว ขอบคุณนะคะ นิดขอบคุณแม่ที่แท้จริงของตนที่มาในวันแต่งงานของเธอ อย่างน้อยก็มีแม่ถึงสองคน เธอดีใจมากๆ ที่เธอนั้นได้มีแม่ทั้งสองมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ในที่สุดงานแต่งของเธอก็ได้รับของขวัญชิ้นพิเศษที่สุด นั่นก็คือแม่บังเกิดเกล้าได้กลับมาสารภาพความจริงกับเธอ และหญิงสาวก็ยินดีดีใจอย่างมากเช่นกัน หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุข และคุณทวดจากภาพวาดปริศนาก็ได้หายจากชีวิตเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ แล้วเขาก็จะอยู่ในความทรงจำของนิดตลอดไป เพราะคุณทวดทำให้นิดนั้นได้กลายเป็นนักเขียนอันดับหนึ่งของประเทศ และทำให้เธอมีชีวิตที่ดีได้ในทุกวันนี้นั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใดไปบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ